แรกอยู่ตรงเท้าครับผม แต่ว่าแฟนคลับไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ผมตอนนี้ผมลองเฉยๆว่าแบบมันเจ็บหรือเปล่า
อ๋อ โอเค
แล้วลองแล้วไม่เจ็บ
โอเค
ไม่เจ็บนี่หว่าผมก็เลยลองตรงนี้ครับผม
โอ
อัน้นี้ก็เก้าเจ็ดก็เกี่ยวกับ
ปีเกิด
ปีเกิด ผมเป็นคนที่อะไรกับ เก้าเจ็ด มากเลยครับผม โลโก้ที่ผมชอบใช้ก็เป็น เก้าเจ็ด Lucky Seven แล้วก็
อ่ะ
เก้า ภาษาไทย เก้าครับผมเก้าสู่โชคลาภเก้าเจ็ดครับผมถ้านึกว่าสักปลอมครับเขาบอกเขาแบบเอ้ยแบมขี้กลัวจะตายไม่กล้าสักหรอกอะไร
เออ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  โอเคแล้วพอสักแล้วหลายๆคนฮะเมื่อมีรอยที่หนึ่งรอยที่สองรอยที่สามรอยที่สี่มันก็จะตามมาเรื่อยๆนะ
แน่นอนครับผม แน่นอนครับผม
มันมีอะไรซ่อนอยู่ในรอยนี้ครับ
อันนี้มันเป็นหน้าสามหน้านะครับผมแล้วก็แต่ว่าวาดด้วยเส้นเดียวครับผมม้วนกันเป็นสามหน้าอย่างเงี้ยครับผมซึ่งคือสามหน้าก็จะมีความหมายคือหน้าแรกก็คือหน้าที่ทุกคนรู้จักครับผมนี่คือแบมแบมที่ทุกคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยผมหน้าที่สองก็จะแบบอาจจะเป็น private หน่อยก็คือแบบเกี่ยวกับหน้าที่ครอบครัวรู้จักหรือเพื่อนผมรู้จักอะไรอย่างเงี้ยผมส่วนหน้าที่สามก็คือหน้าที่ผมรู้จักตัวของผมคนเดียวแบบไม่มีใครรู้จักหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าเลือกที่จะใช้หนึ่งเส้นเพราะว่ายังไงมันก็คือตัวผมครับผมก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นครับ
ว้าว โอเคทีนี้ไปที่รอยต่อไปครับโค้ดมันเขียนว่าอะไรนะครับ
อัน อันนี้ kissing on my tattoo
โอเค
ผมอันนี้คือตอนที่ผมเป็นเด็กฝึกเนี่ยคือเพลงแรกที่ผมร้องเอ่อตอนสอบประจำเดือนใน เจ ว วาย พี ครับผมผมร้องเพลง Kissing on my tattoo ของ August ครับผมแล้วตอนนั้นผมพูดอังกฤษไม่ได้ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่าเพิ่งมารู้ทีหลังครับผมแล้วแบบเอ้ยมันมันแบบคำมันดูแบบ มันมันดูเซ็กซี่ดีครับผม
ซี่เซ็กซี่เซ็กซี่เออ
ผมก็เลยแบบอ่าแล้วเรื่องไหนเป็นเพลงแรกที่แบบผมร้องที่เกาหลีด้วยอะไรด้วยก็เลย Kissing on my tattoo ครับผม <laughs> ผมไม่ได้สักมั่วซั่วนะผมจะแบบ
ใช่
คิดแบบมากๆแล้ว ล่าสุดจะอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ว่าเหมือนคนอื่นไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าโชว์ให้ดูได้นะผมเป็น
ได้ใช่ไหมครับโอเค
เป็นนกฮูกครับเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยสักมาเลยครับผม
ตื่นเต้นจริงอะฮะรบกวนได้ไหมครับโอเคมีกล้องไหนจับได้ไหมครับเฮ้ย
ได้ครับผม มันจะเป็นอันนี้ครับผมเป็นนกฮูกนั่งอยู่บนเลขเก้าเจ็ดครับผม
อ๋อเก้าเจ็ดอีกแล้วโอเคตอนนี้นับเป็นเลขกลมๆมีกี่รอยอะไม่
อ่าใช่ครับ โอ้ มีอีกไหม สิบหกครับผมแต่ว่าเล็กๆก็ไม่ใหญ่มาก
โอเค ได้ได้ได้นึกออก
ชอบที่สุดน่าจะเป็นอันที่อยู่ข้างหลังตรงเห็นไหมครับเนี่ย ไม่เห็นมันต้องเอาลงไปอีกครับผมอันนี้อันนี้คือจะเป็นวันเกิดคุณแม่กับคุณพ่อครับผมอยู่ติดกันครับผมคืออยากให้คุณแม่กับคุณพ่ออยู่ติดกันเรื่อยๆนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมสักที่ไทยครับผมแล้วสักที่โรงแรมครับตอนนั้น <coughs> สักกับพี่มาครับผม <laughs> อ๋ออันนี้ก็คือเนี่ยครับโลโก้หลักของผมเนี่ยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดดูตอนนี้อันนี้มันเป็นแนวตั้งครับผมถ้าเอามาเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยครับผม มันคือเป็นตัว B สองตัวมาชนกันอย่างเงี้ยครับผม
แล้วแล้วพี่เห็นพี่สังเกตที่บอกว่ามีรอยสักเลขเจ็ดเหมือนกันด้วยถูกต้องไหมตอนนั้นเขาไปจะเซอร์ไพรส์ในงานที่บุโกะเป็นพิธีกร
อ่าใช่ใช่ใช่ครับผม
ใช
อยู่น้องมาร์คต้วนอ่ะ
่
อ๋อ
เขา
อืม
ใช่ใช่
เพิ่งสักปาเลขเจ็ด
ใช่ป่ะเขาเพิ่งได้ไม่นานใช่ไหม
อ๋อก็พี่มาสักก่อนสองหนึ่งอาทิตย์แล้วผมก็กลับไทยพอดีผมก็มาสักตามครับ
เออ